การใช้งานบนจอ Android Decar นะคะก็คันนี้เนี่ยมีการใส่ซิมเข้าไปเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีตัวอุปกรณ์แบบนี้ให้นะคะ มีลูกค้าซื้อซิมมานะคะ แล้วก็ใส่ 4G นะคะ ในช่อง USB แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ บนจอเนี่ยเราสามารถเล่นทุกอย่างบนนี้ได้เลยนะคะ อย่างเช่นตัว Google Map นะคะ ก็นำทางแบบนี้ พิมพ์สถานที่ที่เราต้องการไปค่ะ สมมติว่าไปเมกาบางนา ตัวเครื่องก็จะคำนวณเส้นทางให้นะคะ กดเส้นทางนะคะ เลือกเป็นแบบรถ กดเริ่มต้นนำทางได้เลยนะคะ
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยศรีนครินทร์ 42 เข้าสู่ซอยสุภาพงษ์แยก 1
เขาก็จะพูดเส้นทางแบบนี้นะคะ เราสามารถตรวจสอบการจราจรนะคะ นี่อย่างอันนี้มีสีเหลืองนะคะ ก็มีการแบบว่ารถชะลอตัวหรือว่าแม้กระทั่งว่าเราจะเปลี่ยนเส้นทางนะคะอย่างเช่นไปตัวเส้นทางใหม่อะไรเงี้ย เราก็สามารถเลือกได้นะคะ แล้วก็ไอคอนนะคะ ตรงนี้จะเป็นลูกเล่น เราสามารถเลือกไอคอนของเราให้แสดงผลได้ จะใช้เป็นแบบเป็นลูกศรก็ได้ หรือเป็นรูปรถก็ได้นะคะท่านี้ใช้ง่ายๆก็เป็นลูกศรเนาะ
มุ่งหน้าทางตะวันตกไปตามซอยศรีนครินทร์ 42 เข้าสู่ซอยสุภาพงษ์
นี่เปลี่ยนเส้นทางเราก็แตะเส้นทางใหม่ให้เขาคำนวณ
1 แยก 1
นะคะ ถ้าเราจะไปแบบเส้นทางลัดนะคะ ก็แตะใหม่เปลี่ยนนะคะ ไปอีกเส้นทางหนึ่งกดเลือกบนจออย่างนี้ได้เลยนะคะ เราก็สามารถสำรวจเส้นทางการจราจรต่างๆได้ ถ้าเราไปนะคะ โดยเส้นทางนี้เราก็ กดปรับไปที่จุดศูนย์กลางนะคะ เราก็ขับรถตามเส้นทางนี้ได้เลยสำหรับการใช้งาน Google Map นะคะ บางท่านเนี่ยไม่ต้องการเสียงให้เขาพูดว่าแบบอีกกี่เมตรเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะคะ เราสามารถมาปิดบนลำโพงตรงนี้ได้นะคะ โดยการเลือกลำโพงแล้วเป็นปิดเสียง แต่ถ้าเราต้องการให้เขาเตือนนะคะ เหมือนเดิม ก็กดแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเราต้องการออกจากแอปพลิเคชันนี้นะคะ หรือว่าออกจากการนำทางอันดับแรกออกจากการนำทางให้กดกากบาทนะคะ เปลี่ยนสถานที่ใหม่ แตะบนนี้นะคะ เราก็พิมพ์ชื่อสถานที่ นะอย่างเช่นไปซีคอน นะคะ กดเป็นรูปรถนะคะแล้วกดเริ่มต้น อันนี้เขาก็จะเปลี่ยนเส้นทางให้เรา
มุ่งหน้าทางตะวันออกไปตามซอยศรีนครินทร์ 42 เข้าสู่ซอยสุภาพงษ์แยก
นะคะ เปลี่ยนเส้นทางให้เราทันที
1
ถ้าไม่ไปแล้วกด ลบออกนะคะ ออกจากการนำทาง หรือว่าถ้าเราต้องการออกจากแอปพลิเคชันนะคะ ให้กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตรงนี้ค่ะ นะจะใช้การปัดแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการออกจากแอปพลิเคชันนะคะ ก็การใช้งานนะคะ ก็ตอนนี้เราใช้สัญญาณ 4G บน Wi-Fi เนี่ยของเราก็คือไม่ต้องใช้เลยนะคะ ขึ้นรถพร้อมใช้ GPS นำทางได้เลยนะคะ ใช้งานได้ง่ายมากๆค่ะ